แล้วพวกนายไปไหน แกจะสังเวยฉันซะ ฉันจะโดนพวกแก เย้ เฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ยแล้วมันจะแมน
ยิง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 นี่
สุดเลย
สวัสดีครับ
มันก็อย่างนั้นสิ
เอาค้อนฟาดแรงๆเลยฮะ
เอาเลยต่อไป มาเดี๋ยวฉันจะจัดการ
อัด ตี
เฮ้ย
มัน
กันเอา
ตัวอะไรเนา
เองครับมัน
มันไปแล้วนี่หว่า
ะ
เนี่ย ตึง
งั้นรออะไรอ่ะ
ไม่ได้ผลหรอก
เฮ้ย
มาเ
เป็นไง
ทำไม
ดี๋ยวไป
มีโล่นะ
มันไม่
จัดการ
ครับมี
ตายอ่ะ
ดึงส้วม
โล่นะครับ
เฮ้ย
มันเอง
ดึงเลยดึงเลย
ฉันพร้อมตายแล้ว
มาเลย
หลับตา
เออดึงเยี่ยม
จื้อดีอย่างตึงอย่างตึง
อะไร
ฮะอะไรอะ
ฮะ
เสียงฮะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ยา
โอ้นายไปเลยนายไปเลย
วางก่อนแล้ว
โอ้โห
กลับมาแล้วฉันกลับมาแล้ว
ระเบิดเป็นจุน
ฉันเอาไปวางมันอ่ะหืม
ไม่เจ็บเหรอเพื่อน ไม่
โอ้ไอ้ซอมบี้ตัวเล็กเอ้ยอู้
โอ้โห
ระเบิดเป็นจุนเลย
ไม่เจ็บเหรอ
เยี่ยม
ใช้การไม่ได้
ยิงอย่างตึง
เยี่ยม ฮะ
เฮ้ยนี่นั่นจีแมนอยู่นั่นนะ
โอ้เออใช่ปะ
ขึ้นไป
จิ้ว
ปะ